เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุ
ท่านผู้ชมครับถ้าเป็นอินทผลัมสายพันธุ์สีเหลืองนะสีเหลืองนวลเนี่ยผมต้องยกนิ้วให้สายพันธุ์นี้นะท่านผู้ชมนะ SK วัน นะครับ <laughs> ไม่ได้ส่งข่าวคราวกันโดนตำหนิเลยอ่าคนต้องการกันเยอะนะผู้ชมมีน้อยฮะหมดแล้วนะผู้ชมนะครับลูกสีเหลืองนวลๆใหญ่ๆเนื้อเขาเนี่ยโอ้โห มันแน่นนะแต่กรอบฟูท่านผู้ชมครับเก็บได้นานท่านผู้ชมนะตัดส่งไปให้ท่านไปเนี่ยแปดเก้าวันปรากฏว่าไม่เน่าไม่เสียท่านผู้ชมยังหวานกรอบอร่อยเหมือนเดิมสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ให้ลูกดกท่านผู้ชมนะติดดกติดดีฮะ ผสมแล้วติดดกติดดีต้องคอยแต่งให้นะท่านผู้ชมนะลูกจะได้ใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับแต่ที่สำคัญก็คือลูกนี่หวานตลอดเลยนะครับไม่มีฝาดเลยนะสายพันธุ์เด็ดท่านผู้ชมครับเทียบกับบาฮีนะบาฮีสู้ไม่ได้เลยล่ะหลายคนบอกแล้วว่าโอ้โหอร่อยจัดจ้านนะครับด้วยความหวานกรอบอร่อยของเขานี่แหละนะคือเสน่ห์ของสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์ SK วัน นะผู้ชมนะนะครับน่าปลูกนะผู้ชมครับ น่าปลูกการเลี้ยงดูก็ง่ายดูแลก็ง่ายผสมก็ง่ายติดก็ง่ายติดก็ดี ที่สำคัญคือโอ้โหยาวเลยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยหวานกรอบอร่อยเนื้อของเขานี่เก็บได้นานนะครับทานได้อร่อยหวานซาบซ่าว่าอย่างนั้นนะฮะทานไปแล้วกรอบอร่อยเนื้อฟูจริงๆนะผู้ชมครับไม่กระด้างเลย
ในส่วนของท่านที่ได้ผลสดไปเนี่ยเมล็ดท่านก็ไปเพาะเอาเองนะท่านผู้ชมเพาะเอาเองเลยนะขึ้นง่ายเกิดง่ายนะครับงอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเมล็ดใหม่ๆนี่งอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะท่านผู้ชมไม่มีคำว่าผิดหวัง แต่ท่านที่บอกว่าไม่ไม่อยากจะเสียปีไม่อยากจะรออะไรยาวนานนะครับวิเชียรมีอยู่สองรุ่นนะท่านผู้ชมนะเชียรมีอยู่สองรุ่นนะรุ่นหนึ่งนี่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 ตัวเมียนะท่านผู้ชมนะดูราก ตรวจ ดี เอ็น เอ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเริ่มแตกใบขนนกแล้วนะท่านผู้ชม นี่ฮะ ต้นตัวเมียไซส์นี้ ที่ใบแห้งๆไม่ต้องกลัวเขาจะสลัดใบเพื่อเอาใบใหม่ของเขาขึ้นมานะครับแล้วก็แตกใบขนนกแล้วนี่เห็นไหม มาเริ่มแตกใบขนนกแล้วไซส์นี้สวยๆนี่นะครับ เนี่ยในราคาพิเศษนะท่านผู้ชมนะนี่ต้นตัวเมียเอาไปปลูกไว้รากเขาเดินนี่ดูรากดูราก นี่ท่านผู้ชมนะครับ อ่าต้นใหญ่ๆแล้วสวยๆแล้วนะครับแตกใบขนนกแล้วนะ นี่ฮะให้ท่านไปเลยสั่งกันเข้ามานะครับก็มีจำนวนอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกนะท่านผู้ชมนะต้นตัวเมียท่านผู้ชมครับนะต้นตัวเมีย ส่งให้ท่านไปท่านสั่งกันเข้ามาเลย นี่ครับโอ้ยนี่รากเขาเดิน รากเขาเดินรากเขาเดินแล้วนะครับนี่ฮะ นี่แตกใบขนนกนะ นะครับ ผมเพาะได้ ประมาณ เดือนมกราคม โอ้หกเดือนพอดีนะ นะครับผมลงเพาะเดือนมกราคมหกเดือนพอดีอันนี้เริ่มแตกใบขนนกแล้วนะท่านผู้ชมนะ นะครับส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ให้รู้เป็นต้นตัวเมียซะ นะครับแล้วก็ท่านก็สั่งจองกันไปนะจัดส่งให้ท่าน นี่ใส่ไคโตซานเลี้ยงอย่างดีเลยนะ <laughs> เขียวปีเลย นะครับไคโตซานเลี้ยงอย่างดีเนี่ยรากเขางอกออกมาอย่างนี้แล้วนะครับจัดส่งให้ท่านง่ายนะท่านผู้ชมนะ ราคาก็ประหยัดลงนะท่านผู้ชมนะราคาก็ประหยัดลง นี่ SK วัน นะท่านผู้ชมนะ นะครับ SK วัน SK วัน ของดีๆของดีๆมีให้ท่านนะเอาไปปลูกเถอะไม่ผิดหวังหรอก นะครับความหวานความกรอบความอร่อยนะ รอคอยท่านอยู่ ไม่ต้องกลัวเลยไม่มีคำว่าผิดหวังนะท่านผู้ชมนะครับไซส์นี้นะครับ ไซส์แตกใบขนนกกันแล้วนะ หกเดือนหกเดือนนะท่านผู้ชม ไซส์หกเดือนแตกใบขนนกแล้วนะครับ ส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ได้รู้ว่าเป็นต้นตัวเมียก็ ดำเนินการจัดส่งให้ท่านไปนะครับนี่ราคาพิเศษอยู่นะท่านผู้ชมนะ เดือนนี้เดือนนี้ราคายังพิเศษอยู่อยู่ในตรงนี้นะครับ อ่าต้นสวยๆแล้วนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม นี่ครับท่านผู้ชมครับ นะครับสายพันธุ์ดีสายพันธุ์นี้ใช้ได้เลยนะ SK วัน นี่แตกใบขนนกแล้วเห็นไหม นะครับใบขนนกใบขนนกแตกกันแล้วนะ นี่ฮะนะ สวยงามสวยงามรากเดินดีนะครับ ท่านเอาไปลงปลูกได้เลยท่านผู้ชมไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องรอช้านะครับ ไม่ต้องรอช้าไม่ต้องรอช้านะจะได้โตไวๆนะ นะครับเอาไปประดับสวนเถอะนะได้ลูกใหญ่ๆสีเหลืองนวลหวานกรอบอร่อยเงี้ยนะครับเข้มข้นเลยท่านผู้ชมนะฮะ นี่ฮะเอาเลยท่านผู้ชมสั่งกันเข้ามานะส่งไวส่งไว <laughs> ตรวจตรวจเพศแล้ว ส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ฮะให้ท่านได้รู้ว่าเป็นต้นตัวผู้ตัวเมียแล้วนะครับนี่ฮะ สายพันธุ์เอกสายพันธุ์ดีนะท่านผู้ชมนะเอาไปไว้หวานกรอบอร่อยไม่มีฝาดเลยท่านผู้ชม และนี่ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เป็นต้นอินทผลัมนะสายพันธุ์ เอส เค วัน นะครับ ลูกสีเหลืองนวลลูกใหญ่เนื้อหนาโอ้โหกรอบฟูหวานเข้มข้นอร่อยมากชื่นใจ นะครับนี่ฮะอันนี้เป็นไซส์ เมล็ดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะท่านผู้ชมนะเนี่ย คือจะว่าไปแล้วนี่ก็เข้าสองปีท่านผู้ชมนะครับ แต่ที่ไม่ได้โตขึ้นไปเยอะเนี่ยเพราะว่ายังอยู่ในถุงอยู่ไง รากของเขานี่วนติ้วอยู่ตรงนี้แหละนะครับ วนกองอยู่ที่ก้นถุงอ่ะนะที่โผล่ออกมาจากถุงแล้วขยับปุ๊บก็ตัดราก <laughs> ขยายในส่วนที่เราปลูกลงไปก็ปลูกไป แต่ในส่วนนี้คือส่วนที่จะแบ่งปันให้นะท่านผู้ชมนะ ต้นตัวเมียไซส์ขนาดนี้นะครับสวยๆอย่างนี้โคนอวบๆใหญ่ๆอย่างนี้ ท่านเอาไปปลูกเนี่ย ผมว่าไม่เกินหนึ่งปีอะท่านผู้ชมต้องออกจันแน่ เพราะว่านี่เขาโตมากแล้วนะครับโตมากแล้วแต่ว่าพื้นที่จำกัด อยู่ในถุงฉะนั้นก็เลยให้โตอยู่ประมาณนี้จัดส่งให้ท่านได้เลยนะ ในราคาพร้อมจัดส่งให้ท่านผู้ชมต้นตัวเมียนะ ต้นตัวเมียอินทผลัมสายพันธุ์ดี เอส เค วัน เอาให้ชมกันใกล้ๆชิดๆกันดีกว่าท่านผู้ชมครับ นะท่านผู้ชมจะเห็นนะ คือบางส่วนผมเริ่มที่จะนำเอาเอาเข่งนะครับเอาเข่งมามาใส่แล้วนะเข่งมาใส่เพื่อที่จะ ให้รากเขาได้เดินดียิ่งขึ้นนะครับโตยิ่งขึ้นนะก็พยายามค่อยๆขยายไปเพราะว่าท่านจะได้รับนะในการจัดส่งของผมอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะผู้ชมนะเนี่ยต้นใหญ่นะโคนเขาขนาดนี้บึกแล้ว แต่สำคัญก็คือ อ่าถุงเนี่ยนะครับถูกจำกัดพื้นที่อยู่นะทำให้เขาโตได้ไม่มากนะครับแต่ว่าอายุของเขาเนี่ยถ้าหากว่าเอาไปลงขยายรากเดินแล้วเนี่ยอีกหนึ่งปีฮะผมว่าออกลูกแน่แหละนะครับนี่คือต้นตัวเมียนะท่านผู้ชมนะ นะ ต้นตัวเมีย ส่งตรวจเพศ ดี เอ็น เอ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ได้รู้ว่าเป็นต้นตัวเมีย แล้วก็ทำการ จัดการส่งให้ท่านนะครับมีจำนวนไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะ รุ่นนี้ผมมีจำนวนไม่เยอะหลักสิบต้นนะ หลักสิบต้นเศษๆเท่านั้นแหละนะครับ ท่านที่สั่งก่อนก็ได้ก่อนไปนะท่านผู้ชมนะสั่งก่อนได้ก่อนนะครับเรียนท่านว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่ามีจำนวนไม่เยอะนะครับแบ่งกันแบ่งกันส่งใส่ถังไปถังใหญ่ๆ <laughs> ส่งไปถึงท่าน ไปถึงแล้วเอาปลูกเลยนะท่านผู้ชมนะอย่ารอช้าอย่ารอช้า ไปถึงนี่ลงปลูกเลย เชื่อไอ้เชียนมันหน่อยเว้ย <laughs> นะท่านผู้ชมนะ เออเชื่อไอ้เชียนมันหน่อยแล้วก็ใส่ลงปลูกไปเลยนะฮะใส่ขนาดนี้นะครับ สำคัญนะสายพันธุ์นี้เนี่ยท่านไม่ผิดหวังนะฮะ ลูกของเขานี่เก็บได้นานผมพิสูจน์แล้วนะครับ ส่งไปให้ท่านเนี่ยบางท่านเนี่ยตอนช่วงปีที่การขนส่งมีปัญหา แปดเก้า วันนะผู้ชมอยู่ในกล่อง พอไปถึงท่านท่านบอกว่าโอ้โหโปเชวิเชียรใช้ได้หวานกรอบ ไม่มีเสียอ้าว นะครับหวานเข้มข้นอร่อยอร่อยเลยนั่นแหละท่านผู้ชม นั่นก็คือเอกลักษณ์พิเศษของสายพันธุ์นี้นะ ผลของเขาเนี่ยเก็บไว้ได้นานหวานกรอบอยู่นะครับท่านผู้ชมฮะ นี่ครับรสชาติดีๆฮะสายพันธุ์อินทผลัม SK วัน นะท่านผู้ชม จดจำกันไว้ใครได้ชิม SK วัน แล้วจะถูกใจ <laughs> เออบอกท่านแล้วนะไม่ผิดหวังหรอกท่านผู้ชมครับเอาไซส์นี้นะมีจำนวนไม่เยอะครับ ไม่เกินสิบสองต้นนะท่านผู้ชมนะครับต้นตัวเมีย ผมส่งตรวจ ดี เอ็น เอ นะท่านผู้ชม ให้ได้รู้เพศเรียบร้อยเดี๋ยวจัดส่งให้ท่าน ท่านที่สั่งเข้ามาก็รับกันไปเลยท่านผู้ชม